วันนี้จะสอนเรื่องเลขในภาษาจีนนะคะ ตั้งแต่เลข0ถึงล้านล้านเลยนะคะ0นะคะ อ่านว่าหลิง1ก็อี2เออแต่ถ้าหลักร้อยขึ้นไปเนี่ยให้ใช้เหลี่ยงนะคะ200อย่างเงี้ยนะคะ2,000 20,000ใช้เออก็จริงๆก็ใช้ได้นะตั้งแต่หลักร้อยเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมละนะคะเขานิยมใช้เหลี่ยงมากกว่า3 3ต่อไปเลข4 4เลข5อู6เลี้ยว7ชี8ปาเลข9เจียว10十หลักร้อยนะคะป่า พันนะคะ เชียนหมื่นนะว่านแสนนะจีนเนี่ยจบถึงแค่หลักหมื่นนะคะหลังจากนั้นต้องเอามาคูณละนะคะแสนเนี่ยต้องเอา10นะ十เนี่ยนะคะ10มาคูณกับหมื่นนะก็ถึงจะได้แสน十万ล้าน นะก็เอา100มาคูณหมื่นนะก็จะได้เป็นล้านใช่ไหมป่าว่า10ล้าน เชียนว่านเอาพันมาคูณกับหมื่นนะก็ได้เป็น10ล้านนะคะ100ล้านนะคะอี้ พันล้าน十亿เอา10นะ10มาคูณ100ล้านก็เป็นพันล้านไงคะหมื่นล้านนะป่าอี้ร้อยมาคูณ100ล้านก็เป็นหมื่นล้านไงคะแสนล้านนะเชียนอี้เชียนพันนะอี้ร้อยล้านนะคะเอาพันมาคูณร้อยล้านก็เป็นแสนล้านนะคะล้านล้านว่านอี้หมื่นมาคูณกับร้อยล้านเนี่ยเป็นล้านล้านนะคะ ทีนี้11จะว่ายังไงนะ11นะคะ11 11เราก็อะไรนะคะอันนี้ไม่ได้เขียนนะก็บอกเอานะคะฟังเอา11ก็10กับ1นะคะ11นะคะ11 11 12 12นะไล่ไปเรื่อยนะคะ15 15 19นะ19 20ก็คือ2กับ10นะคะ20ที่ใช้เป็นนี่มีเลข2กับเลข20นะ30 30 40 40 50 50 90นะ90 90ถ้าจะมีหน่วยหลักหน่วยอีกก็นะเหมือนเดิมนะ91ก็เป็นอะไรจิ๋วซืออีจิ๋วซือเออไปเรื่อยๆจน99ก็เป็นจิ๋วซือจิ๋วนะคะ100ก็คือ1กับ100แต่เราไม่อ่านอีป่ายนะเราต้องอ่านอีป่ายนะเพราะว่ามันจะมีกฎเรื่องของ วรรณยุกต์นะอีเจอเสียงที่1ถึง3นะคะมันจะออกเสียงเป็นเปลี่ยนเสียงเป็นอีอีเจอเสียง4จะเป็นอีอันนี้เป็นเสียงที่3นะอีเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนเป็นอี100ก็ต้องเลยต้องอ่านว่าอีป่าย นะคะหลักเกณฑ์อื่นนะศูนย์ที่เรียงติดกันนะคะ ให้อ่านครั้งเดียวนะคะเช่น101นะคะ นะไม่อ่านว่าอี้ป่ายอีนะ ต้องอ่านว่าอี้ป่ายหลิงอีหน่วยที่หายไปนะเราแทนด้วยคำว่าหลิงนะคะอันนี้ นะ101นี้หลักอะไรหายคะหลัก10หายนะคะหลัก10หายแล้วก็ใส่หลิงแทนตรงนี้3,500เนี่ยศูนย์ติดกันหลายตัวนะหลายหลักเลยนะคะ แต่ว่าเราอ่านเขาให้อ่าน เลขศูนย์แค่ครั้งเดียวนะคะก็เหลือแค่ซานเชียนหลิงอู่นะคะหลักที่หายไปหลักร้อยหายไปใช่ไหม กับหลักอะไรหลักสิบหายนะแต่เราใส่ลิงครั้งเดียวนะเพราะว่ามันติดกันนะคะ ถ้าศูนย์นะไม่เรียงติดกันให้อ่านออกมาทีละตัวนะคะอย่างเช่น 50,403 เนี่ยนะคะ ศูนย์มันไม่ติดกันนะ หมายถึงว่าหลักที่หายไปมันไม่ติดกันนะเราก็ต้องอ่านลิงก์อีกนะคะอย่างเช่นอะไร อันนี้ 50,403 ก็อ่านว่าอู่ว่านหลิงซื่อป่ายหลิงซานอู่ว่าน 50,000 ใช่ไหม นะแล้วก็หลักอะไรที่หายไปคะหลักพันหายนะหลักพันหายแล้วก็ใส่ลิงไปใช่ไหมคะ400 400ก็ซื่อป่าย อ่ะแล้วก็หลักอะไรหายไปอีกหลัก10หายใช่ไหมแล้วก็ใส่ลิงตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่หลักหน่วยซานทีนี้นะคะถ้านะ1อยู่ในตำแหน่งนะคะ หลัก10ที่ตามหลังหลักร้อยนะต้องอ่านว่าอีสืออย่าง412เนี่ยนะคะ ต้องอ่านว่านะ ซื่อป่ายอีสือเออ เราไม่อ่านว่านะซื่อป่ายสือเออนะคะ